สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมครับทินพวัณดิต พามาดูยอดรถขุดอีกค่ายหนึ่งนะครับ จากฝั่งของ ญี่ปุ่น นี่คือซามูไรของแท้เลย เพราะว่าคันนี้นะครับถือกำเนิดจากยุคซามูไรรุ่งเรืองอำนาจฮะ ถ้าสืบจากประวัติจริงๆครับ ตำนานของ Sumitomo นะฮะ ที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับมีมาอย่างยาวนานร่วม400 ปี จากจุดกำเนิดของการทำธุรกิจของเหมืองแร่นะครับ จนพัฒนามาเป็นเครื่องจักร รถขุดแบบนี้ฮะภายใต้แบรนด์ Sumitomo อ่ะ เข้ามาจัดจำหน่ายในเมืองไทยครับนี่ก็เข้าขวบปีที่50พอดิบพอดีฮะถ้าถือเป็นคนก็เป็นวัยทองไปแล้วนะ ปัจจุบันครับ ลีดเวย์ฮะเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายนะครับ HS 210F-6 นะฮะ มาแคน นี่คือตัว Heavy Duty ครับ สำหรับเวอร์ชั่น รุ่นที่ 6 มี 2 เวอร์ชันนะ มีในตัว Standard นะครับ ราคาก็อยู่ที่ rate 3 ล้านกลางๆฮะ375 กับ3 ล้าน 6 ต่างกันอยู่ 150,000นะ โอ้โห เจาะคอนกรีตนะผู้ชม เป็นงานวางท่อฮะ เครื่องยนต์4สูบครับ ใช้เครื่องยนต์จากฝั่งของอีซูนะครับ 157.3 แรงม้า เสียงอารามครับ ดังตลอดเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูการวางท่อของเขา โหมดกำลังอยู่3โหมดนะ มีโหมด A ครับ ก็คือออโต้ฮะ แล้วก็โหมด S นะครับแล้วก็โหมด SP ฮะใช้ขอปอปลาครับผู้ชม ยกวางท่อ สัญญาณมาครับยกได้เลย จุดเด่นของตัว Sumitomo นะครับ ก็คือเข้าคันเร่งแล้วก็โหมดนะ ไปรวมกันไว้เลย ปรับช้านี่ก็เป็นโหมดปกติครับ เป็นโหมด A ปรับขึ้นมากลางๆครับ ก็จะเป็นโหมด S นะครับ สูงสุดครับก็จะเป็นโหมด SP เป็นรถขุดอีกค่ายหนึ่งครับที่น่าจับตามอง ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบนะฮะในแบรนด์ของญี่ปุ่นแท้ๆรับประกันครับแบรนด์นี้ไม่ผิดหวังฮะ สำหรับตัวแบรนด์ Sumitomo ฮะ PM ให้มาครับ 7,000 ชั่วโมง ศูนย์บริการก็ครอบคลุมทั่วประเทศครับ ตอนนี้มีแล้วมากกว่า 13 ศูนย์ทั่วประเทศนะ เอาครับ เป็นงานวางท่อนะฮะ ต้องอาศัยทักษะในหนึ่งเดี๋ยวพาท่านผู้ชมครับไปรับชมงานขุด ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณฮะสำหรับการติดตามรับชมลาแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย